ครับผมเราจะมาปล่อยเอ่อ hotspot จากมือถือนะครับ ไปที่ตัว MikroTik ตัวเล็กสีขาวเพื่อแจก ดี เอช ซี พี Client ให้กับระบบของเรานะครับ โดยที่นำสายแลนนะครับ ไปต่อที่ตัว MikroTik สีขาวของเรานะครับ แล้วก็เปิด Winbox ขึ้นมาจิ้ม MAC Address ของชื่อ อาร์ บี สี่เก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ MAC Address Username ไว้เป็น Admin Password ไม่มีกด Connect ครับ หลังจากนั้นมันจะให้เปลี่ยนรหัสผ่านเราไม่เปลี่ยนครับ ไปที่ Wireless ครับ แล้วก็ไปที่ตรงหน้า Security Profile นะครับ เราจะมาสร้าง Password Password มือถือของของพี่อะครับ โอเค ก็คือกดบวก แล้วก็ Password อะไร อันนี้ตั้งชื่อโปรไฟล์ก่อน ชื่อ Q นะครับ อย่าลืมนะครับ ชื่อ Q แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Dynamic Key ครับ จิ้มสองด้านบนครับ แล้วก็ Password ของพี่เป็นอะไร ของผมเป็น สอง หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นรหัสผ่านให้มาจิ้มตรงนี้ครับ Setting แล้วก็ Hide Password สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก นะครับ อันนี้ผมตั้ง password ของผมแล้วนะ ชื่อ Q แล้วก็มาตั้ง password ที่ปล่อยจากมือถือครับ hotspot password hotspot พี่ครับ กด apply เราก็จะได้ Q มา อ่า Q มาแล้วนะครับ ทีนี้กลับไปที่ wireless interface ครับ เอ้ย Wi-Fi interface ครับ กด double click ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกไปที่ wireless ครับ แล้วก็มา มาตรงนี้ครับคำว่าสแกนนี่ครับ สแกนปุ๊บ กด start ครับ มันจะขึ้นมาให้เราเลือก ให้เราเลือกอ่า เอส เอส ไอ ดี ของเรานะครับ จากมือถือครับ ชื่ออะไรของผมชื่อว่า Godfather นะครับ แล้วกด connect ครับ หลังจากนั้นกด connect เสร็จปุ๊บ เอส เอส ไอ ดี เป็น Godfather Security Profile ให้เลือกไปที่เราตั้งรหัสผ่านไว้เมื่อกี้ผมตั้งว่า Q นะครับ อ่า แล้วกด apply โอเค ถ้าเกิดได้มันจะมีอะไรวิ่งตรงนี้ครับ ผมกดไปแล้วนะ อ่า นี่ครับ connect ได้แล้ว เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แค่นี้ครับ ถ้าเกิดได้มันจะมีอะไรวิ่ง แล้วก็เราอาจจะเล่นเน็ตได้ด้วยอ่ะเล่นเน็ตได้แล้วครับ อ่าครับ ถูกต้องครับ อันนี้เล่นได้แล้วเห็นไหมครับ จะมีอะไรขึ้นมาเรียบร้อยครับ